สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Roblox ใน map อะไรวะ map Kaiju Universe นะครับ หรืออีกชื่อคือที่ผมชอบเรียกคือ map ก็อดซิลล่านะครับ อยู่กับช่องวัยรุ่นดูดเกมนะครับ นี่ เป็นเกมแนวก็อดซิลล่าครับ เปิดตัวเมื่อปี 2019 นี่แหละ โดยเริ่มต้นเราต้องเรียนสัตว์ประหลาดมาก่อน แล้วก็ลงในนี้ครับจะเป็นผู้เล่นใหม่ ส่วนปุ่มเขียนว่าเมนูนี่ มันเป็นปุ่ม reset ตัวนะครับ ตัวที่ผมเล่นเป็น Godzilla 2010 2000 เนี่ย Godzilla 2000 เจอ เพราะว่าตัวนี้ฟาร์มดีนะ ไปเลยครับ <laughs> ทีโพสทีโพส ทีโพส นี่ครับ ก็อดซิลล่า ก็อดซิลล่า2019ตัวนี้ แล้วใครจะสนล่ะครับ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรนี่ เฮ้ยวันนิ่งก็อดซิลล่า นี่คือการเรียกอะไรเนี่ย เรียกอะไรแบบ อันนี้ข้อว่าความดีนะตัวนี้ มันอยู่ราคา2,000ไม่ใช่2,000ดิ20,000 25,000 มูซาน มูซาน อามาตากา นี่ ตายอุ้ยตายเลยตัวเหี้ยเลยดิโอ้ยเฮ้ยตัวตึง ตัวตึง อามาตากา เราเปลี่ยนตัวบ้างมาทีนี้ เล่นตัวนี้ก่อนดีกว่าผมว่าจะฟาร์มวิวมันนะ วิวมันยังน้อยอยู่ เราอยากได้ที่เรียกมันเยอะๆเอาไปก่อนไหนดีวานิล่าดีกว่า นี่ผมเล่นในโทรศัพท์นะ มันก็เลยเป็นภาพช้าๆหน่อย ถ้าเกิดไปเล่นในคอมมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ภาพก็สวยดี เนี่ย ตัวนี้ผมก็ชอบอยู่นะ เพราะมันเท่ดี แล้วมันก็เป็นสีเขียวด้วย ผมชอบสีเขียว พลังอมตะกา ตัวนี้สตาร์ท มันเป็นสตาร์ทสกิลนะ เสียงตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ก็ว่าอยู่เสียงตัวอะไร ก็อดซิลล่า เฮ้ย เฮ้ย ปล่อยสกิลใช่ไหมน้องบ่าว หาเรื่องอั๊วใช่ไหม มึงทำให้หลุดอั๊วก็ไม่สนอยู่ดี อั๊วใส่หน่อยไม่สนลูกคอ เฮ้ย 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 ทำเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เสียไปไหนวะ เฮ้ย หาย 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 โอ้ ใช่นี่ อย่างนี้ด้วย เอาครับ เนื่องจากภาพกราฟิกมันสวย มันก็เลยเป็นค้างๆหน่อยนะ ถ้าเกิดเล่นแบบกราฟิกต่ำๆ อมตะกา เอาหาย หาย หาย แลก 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 ตายหมดแล้ว ส่วนแค่เราชี้ ถ้าเกิดเล่นในโทรศัพท์ต้องใช้มือชี้นะครับ ส่วนในคอมจะใช้เมาส์เฉย ข้อดีการตีพวกไคจูตัวอื่นก็คือมันจะอัพเลเวลเร็วขึ้น อะไรมันจะเร็วขึ้นพูดง่าย ไม่มันนานตายวะ มานี่ ทีโพส ทีโพส ไม่มีอะไรเป็นทีโพสอยู่ไง อมตะกา แกไม่รอดเนี่ย คนอีสาน โอ้ย โอ้ย แหลก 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 ข้อเสียคือมันแหลกนี่แหละ มันสกิล 3 มันจะเป็นสกิลนี่นะครับ ใช้ดีอยู่ อ้าว ไอ้นี่ไง โอ้ย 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 ที่กับตัวนี้นาน ทำไมมันนานตายจัง เออ สกิลผมกากเอง โอเค เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ยมึง แห่งอมตะกา แล้วกูก็ตาย เห็นตัวปะ ก็อดซิลล่า 2019 แต่ที่อยู่ปี 2019 จะเข้าใจนิดนึงว่า ปีที่ให้หนังเนี่ยเข้ามา และเป็นปีแห่งโควิดเข้ามาด้วย เหี้ย ไอ้โควิด ตอนนี้ผมก็อยู่บ้านคนเดียวนะ พ่อกับแม่ผมไม่อยู่ แม่ผมไปซื้อน้ำปั่น ส่วนพ่อผมไปตลาด ไปซื้อของอะ แต่คือมันแหลกนี่แหละ ที่ไหนที่มีมอนสเตอร์เยอะๆนี่ มันจะยิ่งแหลกมาก กราฟิกยิ่งสวยด้วย พอคนมันแหลก โอเค แล้วมันแหลกอะ โอ้ ผมตายเลยเมื่อกี้ โดนรุมกระทืบตาย เนี่ย ขอตัวนี้ไปลองหน่อยดิ ลงสนามอะ ไปแฟบฟลอริดา โอ้ย โอ้ย ตาย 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 โอ้ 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 my god โอ้ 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 ตาย โปรปะวะ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ แม่ผมใช้แรงงาน ก่อนจะไป เราเจอกับก็อดซิลล่า 2024 นะครับ บ๊ายบาย